ครับต่อไปเราก็จะถอดชุดล้างโซ่แล้วครับก็มีน็อตยึดอยู่ สะพานโซ่นะครับ สะพานโซ่ สองตัวนะครับข้างล่างข้างบน ตัวนี้ครับชุดสะพานโซ่ออกมาแล้ว รอยโซ่กินนะครับเนี่ย ตัวในนี้ก็ถอดสลักออกได้เลย ชุดโซ่ถอดโซ่ได้ครับ ระวังมันหนีบมือนะ ชุดวาล์วมันเด้งอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเอาโซ่ออกก่อน นี่โซ่ครับชุดโซ่ เดี๋ยวค่อยตั้งมาร์กกัน เราจะถอดน็อตประกับแล้วครับนี่ ประกับชุดประกับนะครับถอดออกให้หมดเลย ก็จะมี mark บอก สี่ สาม สอง อ่ะแล้วก็ตัวนี้ อันแรกนี่ตัวนี้ ชุดนี้ คราวนี้ก็เราก็จะถอดชุดนี้ออกมา แคมไอดีไอเสีย เพลาลูกเบี้ยว คราวนี้เราก็จะเก็บชุดกระเดื่องวาล์วนะครับ แนะนำให้เอาแช่น้ำมันเครื่องไว้นะครับเนี่ยชุดนี้ ตัวนี้กระเดื่องวาล์ว แล้วก็หมวกวาล์ว นี่นะหมวกวาล์ว ตัวเล็กไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ย หมวกวาล์วก็มีสิบหกตัวเหมือนกัน น็อตยืดอยู่นี้ตัวนะครับท่อน สองตัวนี่ตัวอยู่นี่ ไอ้ เนี่ยตัวยาว ฝั่งนี้สั้น นี่ เรียบร้อย โอ้ชุดนี้ออกแล้ว ครับต่อไปเดี๋ยวจะถอด วาล์วออกครับตัวนี้เป็นหัววาล์วไฮดรอลิกนะครับใช้แรงดันน้ำมันครับถอดออกเลยครับ จึ๊บเนี่ย วาล์ว